ต้องยอมรับครับ
เป็นไงวันนี้
ซุปเปอร์เล็กนี่ เบอร์หนึ่ง
ยอมรับเลยใช่ไหมจริงๆ
ต้องเป็นเบอร์หนึ่งครับ
จริงๆวันนี้เราก็สู้ได้ดีมากนะบอล
ผมก็พยายามเต็มที่ครับ
คิดว่าพลาดพลาดตรงไหนบ้างวันนี้
ก็หลายจุดอยู่ครับ
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างที่ที่หลักๆเลยอ่ะ
หลายจุด
ขาขาตามไม่ทัน
ก็คือ ขาเรา
ตามไม่ทัน
ช้ากว่าพี่เขาเยอะ
ช้ากว่า
ยาภาษาตามไม่ทัน
ช้ากว่า
โดนศอกยกสองแล้วมีผลไหมน้อง
ก็
ไม่ผล
แล้วพี่เห็นเลยว่าโดนโดนเลยพออืมอืมรู้สึกไงตอนนั้นมึนไหม
เต็มเต็มเลยครับ เมาเลยครับเมาเลย
ดีว่าดีว่าจังหวะมันยืนชิดอะเนาะ
ครับ
อืม
แล้วหลังจากหลังจากพักยกออกมาแล้ว อาการจากโดนศอกนี่มันมันมีผลไหมน้อง
มันก็เลือดมันออกเยอะมันก็
อืม
มันก็มีอยู่ครับมีส่วนอยู่ครับ
อืมฮึ
แต่
แล้วจังหวะไปล้มกลางยกสี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
จังหวะนั้นไหม
ยกสี่นี่คือ
เออ
ไปลูกศิษย์ไปลงมันไปเลย
กำลังเบียดเบียดกันนะครับ
กำลังเบียดเลย
ไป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 วัน
คิดว่าถ้าไม่ล้มจังหวะนั้นจะเป็นไง น่าจะได้เฮมีมีมีโอกาสได้เฮนะ
น่าจะออกมาสูสีกว่านี้ครับเพราะออกมาสูสี
อืม
ก็ต้องยอมรับพี่เขาครับต้องเป็นยกให้เป็นเบอร์หนึ่งครับ
อืม
ต้องยอมรับเลยครับ
ไฟนี้ไฟที่สามแล้ว
ครับผม
จะมีไฟสี่ไหม หรือว่าไปทำฟอร์มก่อน
ไปทำฟอร์มใหม่ครับ
อืมอืม
สองสองครั้งก่อนหน้านั้นกับครั้งนี้ต่างกันไหมครับน้อง เรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็ฟอร์มการชกของซุปเปอร์เล็ก
ก็คือพี่เขายังคงเส้นคงวาครับ
อืม เหมือนเหมือนคนหยุดไปปีนึงไหม
ครับไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยครับ
เหมือนไหมไม่เหมือนเลยเนาะ
แข็งมากครับแข็งมากยกที่สี่นี่ก็คือ ผมก็พยายามเร่งเต็มที่ครับ
อืม
วันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ก็ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
ตรงตรงไหนครับที่ที่ที่มองว่ายังไม่พอใจ
ก็คือ มันยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองเท่าไหร่แล้วเพราะว่าพี่เขามีลูก ลูกเก่าครับตีแล้วเขาเกี่ยว
ลูกยากใช่ไหม
จังจังหวะจังหวะเขาตีแล้วเขาก็ขาเกี่ยว
เกี่ยวขาบ้าง
จังหวะนั้นอึดอัดเลยเนาะเพราะเราเราเราตีไม่ได้
ครับผม ครับก็คือ
ตีโต้ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลย
ใช่ครับคือแก้ไม่หายเลยครับตรงนี้
อืมอืม
แก้ไม่ได้
ผมพยายามแก้มาตอนซ้อมก็แก้นะครับแต่
อืมแก้ไป
อ๋อแก้มาแล้วด้วยแต่ว่าด้วยความเก๋าของพี่เขาเนาะ
ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อยสามหก
ร้อยสามหกครับ
เป็นไงแบบนี้
ก็ก็ดีครับผมร้อยสามหกก็ดีครับ
ถ้าเกิดวันนี้ชนะอัดฉีดเยอะไหมครับ
ก็ต้องมี
แขนแขน
แสนขึ้นอยู่แล้วนะ
ได้แล้ว
ขั้นตอนหมดยกยกสามต้องมีสองแสนแล้วครับ
อ๋อ
สองแสนแล้ว
ได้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 นี่สะดุดแพ้ในรอบกี่กี่ไฟเนี่ย
ห้าไฟครับ
ห้าไฟเพิ่งมาแพ้ไฟที่หกเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำฟอร์มใหม่
อ๋อ ทำฟอร์มใหม่
ครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะอีกสักไฟ
ครับถ้าเป็นไปได้
ไฟที่สี่นะ
ถ้าฟอร์มดีขึ้นครับ
เออไปทำฟอร์มก่อน
ครับผม
สุดท้ายพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับวันนี้ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็ ขอโทษแฟนมวยด้วยครับผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ก็ยอมยอมรับพี่เขาครับ
อืมอืม
ก็คือเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งของจริง
เบอร์หนึ่งของจริงครับ
ครับผมสู้ๆครับน้อง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
เป็นกำลัง
ครับ
มากครับ
ใจให้ครับผม